สวัสดีครับ มื้อนี้นะพี่น้องกับสีผ้า กับสีผ้ามาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะกับสีใส่ ใส่ประตูใส่บานฝาเทิงนะครับผม ครับ มื้อนี้บ่มีคลิปเด้พี่น้องต้อนนกเอาบ่มัน ให้เบิ่งแต่คลิปแฮวไปต้อนนกกระไดครับผม ก็สิเป็นเบื่อๆเซ็งๆเนาะบ่ได้นกจักเทื่อ <laughs> ครับผม บ่ได้นกจักเทื่อมีแต่คลิปแฮวให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่หมานเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงให้หมู่ให้พวก ให้เพื่อนๆทาง YouTube เบิ่งเนาะครับเนาะก็สิได้เอาคลิปงานนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิเก็บรายละเอียดเนาะครับมื้อนี้ก็ขึ้น ทักไว้แล้วก็สิบสี่ สิบห้าใบเนาะครับเนาะ ก็ สิได้ใส่ประตูครับผมใส่ประตู ใส่ฝา มื้อนี้ มื้อนี้ก็ใส่ไปแล้วสองใบครับ นี่นะครับ ใส่ประตูใส่ฝานะครับเนาะ ใส่ที่ล็อกเรียบร้อยนะครับผม ฝากะท่านซื้อนะครับอะไรบ้านซื้ออะไรบ้านมี นี่ก็เอาเริ่มเก็บงานได้ครับ หนึ่งใบแล้วใบนี้เซ็ตเซ็ตสมบูรณ์แบบครับผม มีแต่ มีแต่สิได้รอเฮ็ดสีนะครับมะเมื่อวานสีเหลือผมก็ได้ร่องพื้นไว้ครับร่องพื้นบางๆไว้ นะครับ ใบนี้นะครับใบนี้ก็พิเศษจักน้อยครับผมใบนี้ก็ เพิ่นสร้างมาพิเศษก็ได้แกะขอบไปพร้อมนะครับ แกะขอบ เป็นผ้าว่านเนาะครับเนาะข้างใต้เป็นผ้าว่าน แกะขอบ ส่วนฝาประตูก็ ก็ได้แกะแกะให้แกะให้เพิ่นอีกอยู่ครับผม เพิ่มรายละเอียดไปเล็กน้อยครับ เพิ่นขอมา <laughs> จัดให้ครับผม ครับคือกระตาหมากว่าพี่น้อง แล้วก็สิได้จัดครับจัดรายละเอียดดีๆแล้วก็สิได้ หยอดกาวนะพี่น้องเนาะเฮาบ่ทันได้จัดมื้อนี้ก็ เป็นซะงอกแซงแงกครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้จัด เสียงก็บ่ค่อยดังดอกพี่น้องโทรศัพท์อยู่นำฝุ่น เฮาเฮ็ดงานใหม่นะครับฝุ่นเข้าไปเกาะหูอ่า หูไมค์ก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใดครับเว้าค่อยก็บ่ได้ยินถ้าเว้าแรงก็สิว่าฮ้องใส่ <laughs> นะครับ ได้ เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับเนาะตรงนี้เนาะ ยามสิเอาก็บ่มีดอกพี่น้องของก็ได้ เราก็ต้องเก็บรายละเอียด ถ้ามันเป็นงามๆงอกๆแงกๆซงอกแงกๆมันก็สิทรงบ่ดูบ่ดี ครับ จัดจัดแล้วก็หยอดกาวเนาะพี่น้องเนาะ สิได้จัดเบิดแล้วครับนำมันนี้ ถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยเขาก็ต้องตัดออกครับพี่น้อง ให้เมียถักให้ครับมัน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 เบิ่งทรงมันสิยาวเลย นะถ้าถ้ามันยาวมันก็สิโค้งครับ มันยาวเกินไปมันมาค้ำไม้ตัวนี้ มันก็ตัดออกจักหน่อยครับผม ตัดออกเอาสูตรขึ้นมันก็สิสูตรขึ้นได้ครับถ้ายาวสูตรบ่ได้มันไปดันไม้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม ครับผม ถ้าท่านได้สนใจก็ทักมาเด้อครับผม สองพันห้าครับบุญ ตัวรุ่นนี้ครับก็เพิ่นก็สั่งมาโดนแล้วเนาะครับเนาะ ร่วมๆคิวกันแล้วก็เฮ็ดพร้อมพร้อมกันไปเลยเนาะครับเนาะ ครับประตูทึบเนาะครับเนาะเป็นประตูทึบประตูไม้ ทึบทึบ แล้วแต่มักครับคนคนเฮามันมักบ่คือกัน เอาตามใจลูกค้าเนาะครับเนาะ ตามใจลูกค้าจักหน่อยเพิ่นมักแบบใดเฮาก็จัดให้เพิ่นแบบนั้น เป็นทักเอ็นครับใบนี้เป็นทักเอ็น ครับ ทักเอ็น ครับ ส่วนใบนี้ก็สิ สิได้พาว่านอีกอยู่ครับผมสิเฮ็ดเฮ็ดคล้ายๆใบเมื่อกี้นะครับเนาะ เฮาก็สิได้ตัดตัดพาว่านมาสิ แต่บ่ทันตัดครับผม ประตูทึบ ครับ อันนี้ใบนี้ก็เป็นไม้สักทองครับผม สักทองเนาะ เอาก็ไปซื้อปีกไม้จากโรงเลื่อยมาเล่มเอาครับ เอาบ่ได้ไปตัดต้นไม้ใหญ่ดอกเอา ซื้อเศษไม้มา มาเฮ็ดเนาะครับซื้อเศษไม้เอาก็ เห็นว่ามันเศษไม้มันเห็นว่ามันมีประโยชน์ เอาก็ ขอซื้อเพิ่นมานะครับใครกว่าเพิ่นเอาไปเผาถ่านพี่น้อง เอาก็มาเพิ่มราคาให้มัน เฮ็ดให้มันมีราคาไม้ไม้เศษๆก็ เอามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมาให้เราได้เนาะครับเนาะ มันก็แล้วแต่เราสิเอาไปใช้กับหยังนะครับ เผาถ่าน ก็ได้ครับได้ดังไฟ <laughs> แต่ว่าเฮาก็ถ้าเฮาเอามาใส่จุดนี่ก็โอ้ ถ้าเป็นไม้สักก็ เป็นไม้ที่ดีเติบเนาะครับเนาะ ไม้สักเฮาก็ฮู้ๆกันอยู่ เป็นไม้ สั้นสูงอีกชนิดหนึ่งนะครับ สักทอง รีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กะ กะเก็บไปได้ มื้อนี้กะว่า สิให้มันได้จักสามใบครับใส่ประตูใส่บาน ให้มันได้จักครึ่งจักห้าหกใบ มื้ออื่นนี่ก็สิเอาอีกจักสามใบเนาะครับเนาะ ครับ เสร็จไปแล้วสามเนาะครับเนาะ แต่ว่า จากนี้ไปหาคำจะเอาอีกจักสองใบ เก็บรายละเอียด เหลืออีกหลายเลยพี่น้อง <laughs> มันเครื่องทางอยู่ครับ ส่วนใบนี้นะครับเนาะส่วนใบนี้ก็ ก็เป็นงานหวายแท้ มีแกะ บ่ชัดครับผม มีแกะ ผ้าว่านนำครับผม บ่ชัดพี่น้องมันเหลื่อมตา แกะเป็นลายไทยลายกระนกนะครับใบ ข้างบนข้างล่างแล้วก็สิใส่ฝานำครับผม ใบนี้เป็นหวายหวายหวายแท้ หวายเส้นเล็กครับเส้นเล็กเส้นน้อยเนาะ ถักโคตรยากเลยครับเพราะว่าน่านเต็มนะครับ หนึ่งจุดหก มิลครับผม ต่างกันหลายกับ รุ่นธรรมดา หวายรุ่นใหญ่จังซี่ประมาณนี้ก็ ถักแป๊บเดียวครับ <laughs> แล้วผมจะเทียบสู่เบิ่งพี่น้อง เส้นหวายครับผมมันต่างกันส่ำใด <laughs> อันนี้เส้นนิดเดียวครับอันนี้สองมิล อันนี้มิลหก จะเทียบซึ่งกันแล้วเครื่องต่อเครื่องครับผม ตัวนี้จะเฮ็ดยากแต่ว่า ตัวนี้ถ้าถักออกมาแล้วจะงามครับ สิเป็น เบิ่งแล้วละเอียดเพราะว่ามันเส้นน้อยเนาะครับเนาะ เส้นน้อยละเอียดแต่ว่าความลำบากก็ ก็มีครับ <laughs> น่าเสียนั่นแล้ว ถักมือละประมาณ ยามมื้อแลงเนาะครับค่ำๆ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็มานั่งถักได้มื้อละสิบเส้น สิบเส้นพี่น้องเริ่มถักมือละเท่านี้แหละ ประมาณเส้นกว่าๆ <laughs> ผมถักสี่คืนแล้วนี่ ผมถักสี่คืนแล้ว ได้ส่ำนี้ครับก็สิให้มันจบพร้อมกันเลยครับกับชุดนี้เนาะส่งพร้อมกัน ครับผมสำหรับหวายแถบ ไปโคราชนะครับเนาะ เป็นไม้ขนุนครับหรือไม้บักมี่บ้านเฮาเนาะ ไม้บักมี่ ไม้บักมี่นี่ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งครับผม ครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ส่วนใบนี้ก็เป็นหวายหวายหวายแท้คือกันครับผม แต่ว่าหันเป็นหวายเส้นใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นหวายเส้นใหญ่ ผมว่าผมสิบ่ขายเพราะว่า เพราะว่ามันเส้นใหญ่แล้วเบิ่งเป็น เป็นเทอะทะเป็นจั่งใดบุล่ะ เป็นแบบขัดๆตาเนาะครับเนาะ เราถักเราถักเส้นน้อยแล้วเราเบิ่งเส้นใหญ่ให้มันหลอกตาเราซื่อๆก็บ่รู้ว่าสิใช้เองซะเดะพี่น้องใบนี้ โทรบอกให้เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าเอาใบใหม่ซะอาจารย์ ใบนี้ผมว่ามันมันทรงบ่ดูบ่ดีปานใด เห็นมันเป็นอึฮึกๆโพดนะครับ มันเป็นฮึกๆกว่ากันหลายเดะครับ ครับเห็นบ่ครับ ความละเอียดมันแตกต่างกันหลาย <laughs> ครับ เส้นใหญ่กับเส้นน้อยเนาะครับ เอาไว้ใช้ของพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าของก็บ่มีใช้จักใบที่บ่เขาเจ้าว่าสร้างเฮ็ดรถซ่อมรถก็รถได้ขี่รถห้าง ซ่อมบ้านก็อยู่บ้านห่างๆบ่เสร็จจักเทื่อ สร้างเฮ็ดกรงก็สิคือกันล่ะครับบ่มีกรงใส่ยามไปต่อนกใส่กรงสี่เหลี่ยมไป <laughs> กรงก็เฮ็ดขายให้เพิ่นล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นส่งคืนมาให้ใช้ <laughs> เพิ่นว่าบ่มีแนวใช้ว่าซั้น โอ้โหอายเพิ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะสิผู้เฮ็ดคักๆแต่ว่าบ่มีเจ้าของเจ้าของใช้จักใบครับผมบัดนี้ก็สิได้ก็รบกวนพี่น้องมาหลายแล้วเนาะครับเนาะสิบเอ็ดนาทีเนาะครับเนาะก็บ่มีหยังหลายครับ เพราะว่า <laughs> มื้อนี้บ่มีคลิปก็เลยนั่งเฮ็ดคลิปอยู่เรือนนี่เนาะบ่มีคลิปนกต่อนกมีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ได้เชลยบ่ได้เชลยลงดูพี่น้องก็สิว่าเนาะเอ้ยคลิปแห้วบ่ลงไว้มื้อนี้ <laughs> ครับนี่ก็นะครับก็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 สมบูรณ์แบบแล้วเนาะครับเนาะใส่สาย ใส่สายใส่แนวเสียบปลั๊กก็โอเคว่าเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะแล้วก็เก็บมือละสองสามใบไป เก็บงาน เก็บเบิดแล้วเราก็พ่นทีเดียวเลยครับผม ดมสีทีเดียวพอครับ <laughs> รุ่นนี้น่าจะเฮ็ดจักสองมือเนาะสีเนาะครับเนาะเฮ็ดมือละห้าใบพอห้าหกใบ เพราะว่ามีสิบสามสิบสี่ใบ เออก็พุ่นละมือละเจ็ดใบ เพราะว่าเอ้าเฮ็ดให้มันจบมือเดียวแล้วเนาะครับสีก็มือสองมาถ้าบ่งามก็เก็บรายละเอียดใหม่แล้วก็พ่นอีกรอบ ถ้ามันบ่งามนะครับเราก็ต้องเก็บให้มันดูดีที่สุดครับผม โอเคนะครับบานนี้ผมก็สิได้ขอตัวทำงานก่อนนะพี่น้องเนาะบานนี้ ว่าสิใส่ประตูสองใบซะในมื้อนี้ สิเร่งให้มันแล้วมันสิแล้วผมบ่ อันนี้ก็ประมาณ หกโมงนะครับสิบหกนาฬิกา และ สี่โมงแลงคิดว่าเบิ่งตะเว็นนะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขอตัวเฮ็ดงานก่อนนะครับสวัสดีครับผม